ขั้นแหกไหลนั่งบ้านเป็นเอกสูงศักดิ์ อย่าได้โว้โว้เสียงเลื่อนคนทั้งคาย ซื้อว่าเป็นนายนี่ให้หวังดีตอมบ่าว
มื้อนี้เอารุ่นมินิ
ขั้นหากบ่าวบ่พร้อมสิเสียหน้าบัดเดิน
เป็นพ่อพันธุ์ก็ได้เด้อพี่น้องเด้อ
หวัสดีครับต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่องรายการโชคไพศาล Channel นะครับพบพ้อกันคือเก่านะครับมื้อนี้
มาหลายได้อมื้อนี้ เป็นรุ่นกระทัดรัดเนาะ
ครับผม
เป็นรุ่นกระทัดรัดเต็มเลยเต็มมือเลยเลย มุ้ยไผมาจูงซอยเลยครับ <laughs> จูงผู้เดียว ห้าตัวบ่
ครับผม
จูงผู้เดียวห้าตัว โอ้ยอันถามมันพาเราแลนนี่เอาบ่อยู่เลยนี่ <laughs> เอาตัวแรกเท่าไหร่
ตัวนี้หมื่นเจ็ดพันครับ
หมื่นเจ็ดพัน
ครับผม
ตัวที่สอง
ตัวนี้หมื่นสามครับ
หมื่นสาม ตัวนี้
ตัวนี้หมื่นแปดครับ
หมื่นแปด อ้าว
ตัวนี้หมื่นห้าครับ
หมื่นห้า
ตัวนี้หมื่นแปดพันห้าครับ
หมื่นแปดพันหาไปเบิ่งทางหน้าแต่พี่น้อง เห็นแตะดากมัน <laughs> ไปเบิ่งทางหน้านะครับ เบิ่งทางหน้าเด้อ ว่า เอาตัวแรกเท่าไหร่ก็
หมื่นเจ็ดครับ
หมื่นเจ็ดนะครับเด้อตัวนี้ตัวสีนวลๆนี่หมื่นเจ็ด
ครับผม
อ้าวตัวสอง
ตัวนี้หมื่นสามครับ
หมื่นสาม
ตัวผู้ครับตัวนี้
ครับผม
นี่ตัวแม่หมื่นแปดครับ
หมื่นแปด
ตัวนี้หมื่นห้าครับตัวผู้
หมื่นหมื่นห้า
ครับผมตัวนี้หมื่นแปดพันห้าครับ
หมื่นแปดพันหานั่นเนาะ
ครับผม
อ๋อ
เริ่มรูปเริ่มอะไรเออเริ่มหูแล้ว
ราคาพอถึงสองหมื่นจักตัวตัวนี่
บอครับบอ
แม่นบ่ ราคาแบบ <laughs> กระทัดรัดเนาะ
ครับ
ราคาแบบกระทัดรัดนะครับตัวละหมื่นกว่าหมื่นกว่า นี่แต่ตัวงามเลยพี่น้อง น่าจะเป็นผสมมาสายพันธุ์ดีอยู่เนาะ
แม่นครับแม่น
สายพันธุ์ดีเลยนี่ นี่ตัวนี้ทั้งงามนี่ ร้อย ตัวนี้ร้อยยี่สิบบวกได้พี่น้องได้นี่ นี่ร้อยยี่สิบบวกงามงามงาม เอ้าฝากเบอร์โทรนะ
ศูนย์แปดสาม
ศูนย์แปดสาม
สี่ห้าสาม
สี่ห้าสาม
หนึ่งหนึ่งห้าศูนย์ครับ
หนึ่งหนึ่งห้าศูนย์
ครับผม
อ่าโทรมาหาห้อยเล็กนะครับเด้อตาการพืชผล
แม่นครับ
ห้อยเล็กเป็นเอามาหลายเตี๋ยวได้อพี่น้องเด้อมีรถรับส่งส่งฟรีจักกิโล
ส่งเลยส่งพี่ไปครับรูปร่าง
<laughs> เออพอใจแต่ขึ้นนี้นะ อ่าแสดงว่าส่งฟรีพอได้นะครับเนาะจังจังคุยกันเนาะเนาะหลังไม่
ครับผม
หลังไม่นะครับพี่น้อง สนใจเนาะโทรหาเราเด้อ อ่าขอบคุณหลายครับหอยเล็กขอบคุณครับ
ครับผม ครับ
พี่สิงห์นะครับพี่สิงห์ข้วยงาม มือนี้ก็งามคือเก่าเนาะ ข้วยงามคือเก่านะครับ เบิ่งข้วยเรามาตกใหญ่ได้สูงเท่าไหร่ร้อยสี่สิบบวกอยู่บ่
ร้อยสี่สิบบวกครับ
ร้อยสี่สิบบวกนะครับข้วยเรา บักใหญ่เลยพี่น้อง เป็นพันธุ์หยังครับเนี่ย
ไว้นี่ครับสายสายอุทัยครับ
สายอุทัย
ครับ
อุทัยธานีเห็นปะ
ครับ
เป็นสายอุทัยธานีนะครับโตบักใหญ่เลยสูงร้อยสี่สิบบวกนะพี่น้องหนังหนา
ห้องสี่เดือนครับ
ท้องสี่เดือนพร้อม
ครับสมเก่าเจริญครับ
สมเก้าเจริญ
ครับ
สมเก้าเจริญไปแล้วนะครับท้องสี่เดือนนะพี่น้องเด้อ
ครับ
เดี๋ยวเบิ่งนะครับ
สายอ่างครับ
หนังหนาขาใหญ่ มัน ได้บ่มีลูกเนาะ
ลูกมันขายนะครับ ก็มันทองนะครับครับลูกมันแยกให้เขานะครับ
แยกลูกไปแล้ว อ๋อแยกลูกไปแล้วนะครับพี่น้อง
ครับ
มื้อนี้ก็เลยเหลือแต่แม่มัน
ครับ
เป็นแยกลูกไปแล้วนะครับปกติเราจะมาเป็นครูเนาะ
ครับ
แยกลูกไปแล้วนะครับตัวใหญ่เลย
ท้องสี่เดือน
<laughs> ตัวนี้ตัวนี้อยากไปนำบ่
ครับ
ราคาอยากได้หลายมันได้พี่สิงห์
หกหมื่นแปดครับ
หกหมื่นแปด
ครับผม
หกสิบแปดได้พี่น้องเด้อ หกสิบแปดเดี๋ยวผมพาไปเบิ่งทางหนามันนะครับ
ครับ
พาไปเบิ่งทางหนามัน งามจะได้ควายเรา เบิ่งเด้อเพราะว่าทางหนา เด่นเป็นหยังพี่น้อง พุ่น เขาคาราบาวคักเลยเนี่ย เบิ่งครับมีรังผึ้งพร้อม
ครับ
รังผึ้งมันนะครับตัวใหญ่นะครับเป็นเป็นกล้วยเนื้อนะครับกล้วยสไตล์นี่เลี้ยงง่ายนะครับ
สายอ่างครับ
เอออ่างใหญ่เนาะ
ครับมาแล้ว
อ่างใหญ่โตใหญ่หนังหนาขาใหญ่นะครับ
ครับ
มีรังผึ้ง
รถ
ย่อนอยู่ใต้ข้ออันพร้อมนะครับ
รถ
กินน้อยหนึ่งก็ใหญ่อ้วนขึ้นนะครับสไตล์นี่ นะครับเราเราเขาหน่อยเนาะ แข้งขาดีนะครับเล็บดี อ่ะราคาต่อรองไหนเนาะพี่สิงห์เนาะ
ครับผม
นี่รถรับส่งพร้อม
ครับผม
ส่งฟรีจะกิโล
ร้อยโลครับ
ส่งฟรีร้อยกิโลได้ครับพี่น้อง
ครับ
ฝากเบอร์โทรยัง
ยังครับ
อ่าเบอร์โทรนะ
ศูนย์แปดแปดครับ
ศูนย์แปดแปด
เก้าหนึ่งสามครับ
เก้าหนึ่งสาม
ห้าแปดหนึ่งห้า
ห้าแปดหนึ่งห้า
ครับผม
พี่น้องสนใจโทรมาหาพี่สิงห์ตะการเนาะ
ครับผม
ตะการพืชผลนะครับโทรมาหาเราเดี๋ยวหากล้วยแต่งามๆนะครับมาขาย เนาะ อ่ะมักแนวนี่ก็โทรมานะครับเด้อหลังไมค์เด้อพี่น้องเด้อ
ครับผม
ตามเบอร์ที่ให้ไว้อ่ะขอบคุณหลายพี่สิงห์ขอบคุณครับ
ครับผม
อ่ะเอาไปแจกพี่น้องให้นะ
ครับ
ขอบคุณครับ มักบ่พี่น้อง กล้วยใหญ่แบบนี้นะครับ กล้วยห้อยค่ำเด้อเพิ่นเอามา เอามาจากไสครับพี่ตะกะ
มาแต่กันทรารมย์ครับ
กันทรารมนะครับพิกัดกันทรารมนะครับ ห้อยค่ำเพิ่นเอามาตัวนี้บ่ขี้ลายเด้อพี่น้องสูงร้อยสี่สิบบวกได้เนาะ
สี่สิบสอง
สูงร้อยสี่สิบสองเด้อพี่น้องเด้อ เป็นกล้วยแม่เนาะ
แม่นครับ
มีลูกจักตัวเหรอพี่
มีลูกมาสามตัวเลย
สามตัว
ครับ
มันท้องมาเนี่ย
สมโตมาครับ แต่บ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 ่ทันบ่ทันตรวจว่าไหน
สมตัวเนาะ อ๋อ สมสมไม่เดือนเดือนแล้วบ่เนี่ย
เดือนบ่บ่ทันบ่เดือน
ยังบ่พอเดือนนะพี่น้องเนาะผสมตัวมายังบ่พอเดือนนะครับ แต่ว่าท้องบักใหญ่ว่าแม่นมันท้องมันนะครับพี่น้อง ลูกมันแยกไปแล้วบ่
แม่นแยกแล้ว
แยกไปแล้วนะครับ บักงามเลยพี่น้องสูงร้อยสี่สิบสองบวก เรียบดีนะครับแข้งขาดีหนังหนาขาใหญ่ โตบักใหญ่เลยพี่น้องเด้อ โตบักใหญ่เลย อ่ะราคาอยากได้ไหนไปไหนครับ
อยากได้แปดหมื่นห้าครับผม
ฮะ
ต่อรองได้อยากได้แปดหมื่น
ดูเลยครับพี่น้อง ทรงงามในควายตัวนี้ เป็นควายลูกที่ไหนครับ
ลูกที่สี่ครับผม
ลูกสี่เนาะ
แมนแมน
ผสมเนื้อทองคือ
ท้องท้องว่างครับผม
ทองบ้างแต่ว่าอะไรลูกมาแล้วสี่ตัว
แมนแมน
งามนะครับพี่น้อง
งามใหญ่ขาใหญ่
งามสูงร้อยสี่สิบสองบวก
ครับผม
ราคาเปิดคือแปดสิบห้า
แปดหมื่นห้าครับผม
แปดสิบห้านะครับพี่น้อง ดูนะครับทรงใหญ่แห้ง โอ้เอาไปขี่ก็ได้
ครับผมครับผม
<laughs> ขี่ก็หมายเนาะ
แม่หน้าตา
ควบเลยนะครับควบแล่นเลยเด้อ อ่ะงามงาม พิกัดอยู่กันทล่มเนาะ
ครับผมครับผม
กันทล่มนะครับพี่น้องอยากได้สนใจอาฝากเบอร์โทรนะ
ศูนย์แปดเจ็ด
ศูนย์แปดเจ็ด
เก้าหกศูนย์
เก้าหกศูนย์
เก้าเจ็ดสองห้า
เก้าเจ็ดสองห้า
ในหอยอ่อนกันถล่มครับผม
ห้อยอ่อนกันทล่ม
ครับผม
อ่าโทรมาหาห้อยอ่อนกันทล่มนะครับหลังใหม่เด้อพี่น้องเด้อมาควายงามแบบนี้เอาไปปรับปรุงสายพันธุ์ง่ายเนาะ
ครับผมครับ ครับผมแมนแมนครับ
ว่าโครงสร้างมันดีนะครับโครงสร้างดีควายนี่
ครับผมครับผมโครงสร้างมันไง
เขางามนะครับเขาคาราบาวเลยอ่ะขอบคุณหลายๆครับครับครับสวัสดีครับ
ขอบคุณหลายๆครับผมครับสวัสดีครับ
ซื้อจับส่งเลยเนาะ
ครับ
บ่ได้จับเขาฟาร์มเจ้าของบ่
บ่ครับมันมันมีร้อยใหญ่ล่ะครับร้อยใหญ่ราคาลงหลายๆครับ
อ๋อได้
ผมบอกว่าเกษตรกรที่ว่าต้องการอยากได้ควายมาเฮ็ดแม่พันธุ์แม่บอกได้ซื้อได้ช่วงนี้ครับผม
ครับผม
แต่ว่าปีนี้ ก่อนมีใหม่ขาดทุนไปแล้วสามแสนกว่า
บ่
ร้อยใหญ่ ผมเรียนน้อยใหญ่แต่ว่าขาดทุนไปแล้วผมปล่อยออกเบิดเลยออกจากคอกผมไปเลย
<laughs> อ่า อ่า
บ่เหลือ
ขาดทุนเพื่อเอากำไรเนาะ
ครับผมเพราะว่าสิซื้อตัวควายเนื้อม่อนี่ควายเนื้อม่อนี่ส่ง
ตั้งต้นตั้งต้น อ๋อเนี่ยเนี่ย
ส่งเขานะครับม่อนี่
ต้นนี้ซื้อแล้วเนาะซื้อซื้อส่งเนาะ
ครับซื้อส่ง
ซื้อมาหลายมันได้นี่
สามหมื่นกว่าครับนี่สองตัวนี่
โอ้ยตัวบักใหญ่เนาะ
บ่ถึงสี่หมื่นสับ
เออตัว
ได้สามหมื่นกว่า
ตัวบักใหญ่สามหมื่นกว่าแล้วพี่น้องเด้อ
ครับสองตัวนี่
สองตัวก็สามหมื่นกว่า
ครับสองตัวนี่สามหมื่นกว่าบ่ถึงสี่หมื่นนี่ครับ
เอ้าผมก็นึกว่าตัวละสามหมื่นบ่แม่นเนาะ
บอบอบอสามหมื่นกว่าซื้อร้อยร้อยนี่ส่งเขาเลย
โอ้ย ตัวบักใหญ่เด้อพี่ ร้อยสามสิบบวกเพิ่นเนาะแต่ละตัว
ครับผมร้อยสามสิบบวกแต่ว่าอ่านเป็นเฮาอ่านเนื้ออย่างเดียวนะครับ
เออ ครับ มันไม่ได้อาบน้ำนะ
ร้อยใหญ่ อืมพอเขาจะเอามาบ่ได้ล้างหยังเลย
<laughs> อืม
คือว่าเกษตรกรอยากได้
งามนะครับ ครับ
แม่พันธุ์สูงๆช่วงนี้
อืมครับ
ซื้อได้เลยครับเพราะว่าราคาควายงามลงหลายครับผม
โอ้เอา
ลงหลายเลย
จากประสบการณ์นายฮ้อยโดยตรงนะพี่น้องเด้อ
ครับ เพราะว่าคือคือ สายของเจ้าของสาขาของเจ้าของทุกจังหวัดที่
อืม ครับ
ที่บอกกันเลยว่าราคาควายงามลงหลายแห่งครับ
อืม โอ้เขาก็จะประสานกันตลอดเนาะ
ครับประสานกันเลยคือของผมเนี่ยออกออกจากฟาร์มผมบอกเบิดเลย
ประสานกันตลอด ครับ อืม
กะขาดทุนมาหลายสามแสนกว่า
ครับ
ที่นี่
จะดีกว่าปล่อยไปเนาะ
ขาดอยู่สามแสนกว่าแต่ว่าพี่ไก่ผมได้ล้านสองอยู่จะบอกกำไร
อืมเอาก็ถัวเฉลี่ย
ครับโดยเฉลี่ยไปคือว่าคือว่าจะลงทุนเอาส่งควายเนื้ออย่างเดียวนะครับบาท
ถัวเฉลี่ย <laughs> มาอยู่ได้ เออ ครับผม
ครับก็บอกกับผู้ที่ว่าอยากได้ แม่พันธุ์ไม่ยังช่วงนี้ซื้อได้เลยครับผม
เออ ถ้าสมมติพี่น้องเขาอยากขายง่วงขายควายให้พี่เอาฝากเบอร์โทรนะ
เอ่อต้องการขายควายเนื้อนะครับ บอกผมได้นะครับเนาะ
ครับ
เบอร์โทรผม
ครับ
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เจ็ดห้า
ครับ
สามสามแปดศูนย์ครับผม
ครับผม พี่น้องสนใจนะครับโทรมาหาหอยโอ่งเขานะครับตะการพืชผล
ครับควายเนื้อครับ
เพิ่นเทิงซื้อเทิงขาย เนาะปรึกษาได้
ครับผมได้ครับ
สำหรับเกษตรกร ผู้ใดอยากได้ควายตัวนี้ยังราคาถือกันได้เนาะ
ครับผม
ติดต่อเราได้นะครับ ตอนนี้
ติดต่อได้ผม
ใครอยากซื้อผู้ใดอยากได้บล็อก
ครับ
โครงสร้างดีๆเขามาซื้อช่วงนี้
ครับผมเอามาซื้อเลยครับท่านจะได้ดีถูกใจเลยครับ
ท่านจะได้ถูกใจได้เนาะ โอเคขอบคุณหลาย
ราคาจากกล้วยละแสนกว่าลงมาอยู่ประมาณเจ็ดแปดหมื่นแล้วครับ
โอเคโอเค
ลงมาเลยครับ
อ่ะขอบคุณหลายพี่องค์ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับผมครับ
มากบ่พี่น้องเนี่ยเนี่ย ราคาพอฟังอยู่เด้อพี่น้องเด้อเป็นควายโครงสร้างดีนะครับ
ควายสาวครับ
เป็นควายสาวเนาะควายสาวนะครับโครงสร้างดี หนังหนาขาใหญ่ท้องอ่างนะครับพี่น้อง หนังหนาขาใหญ่ท้องอ่าง เคยมีลูกปะครับ
ยังครับ เป็นควายสาวเลยครับ
ยังบ่เคยมีลูกนะครับยังบ่เคย
สิบเจ็ดเดือน
ยังบ่เคยผ่านมือชายเลยควายสิบเอ็ดเดือนเนาะ
สิบเจ็ดเดือนครับ
สิบเจ็ดเดือน เลี้ยงอยู่บ่โดนก็ได้สมได้เนาะ
แม่นครับ
นะครับ พร้อมที่จะผสมแล้วนะครับสิบเจ็ดเดือนนะพี่น้องเด้อ เดี๋ยวผมจะพายางไปเบิ่งข้างหลังมัน เนาะอาจูงมาพี่ได้เจ้าไหนหนึ่ง เออจูงมาเจ้าไหนหนึ่ง งามอยู่เด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งนะครับ หนังหนาขาใหญ่นะครับ โอ้ย เหมาะกับการเป็นแม่พันธุ์มากท้องอ่างนะครับเล่าเขาน้อย เล่าเขาน้อยนะนี่กินน้อยหนึ่งก็อิ่มท้องเต็มนะครับ เนาะมันจะดูอ้วนตลอดนะครับกล้วยทรงเนี่ย ราคาอยากได้เท่าไหร่ก็
ราคาห้องไว้สี่หมื่นห้าพันครับ
สี่สิบห้าได้อพี่น้องเด้อ
ต่อรองได้
ต่อรองได้พิกัดอยู่ไสครับ
กันทล่ม
กันทรมนะส่วนนี้กันทรมมาหลายเติบพี่น้องมื้อนี้เนาะ
เนี่ยครับ
เออซื้อว่าพี่น้องกันทรมจะมาอยู่ส่วนนี้หลายเติบนะครับ หากพี่น้องสนใจนะครับเนาะราคาก็พอฟังอยู่ต่อรองเอาเนาะ
ต่อรองได้ครับ
เออ อ่ะขอเบอร์โทรนะ
ศูนย์หกสอง
ศูนย์หกสอง
หนึ่งหกสอง
หนึ่งหกสอง
ศูนย์เจ็ดหนึ่งสี่
ศูนย์เจ็ดหนึ่งสี่ อ่ะพี่น้องโทรมาหาเราตามเบอร์ที่ให้ไว้เด้อครับเด้อ มีรถรับส่งอยู่เนาะ
มีครับ
ส่งฟรีจักกิโลเนี่ย
ส่งฟรีสองร้อยโลเลยครับ
ส่งฟรีสองร้อยกิโลฮะฮอดสุรินทร์ฮอดมุกดาหารหมดนี้ <laughs> ว่าอ่าพี่น้องโทรมาหาเราเด้อตามนี้นะครับ อ่าขอบคุณหลายครับขอบคุณครับ
ครับ
<laughs> จะเป็นบรรยากาศนะครับเป็นบรรยากาศซื้อขายเนาะ ของตลาดวารินชำราบมานะครับพี่น้องมาซื้อมาขายนะครับ ตอนนี้ก็ประมาณแปดโมงกว่านะครับแปดโมงกว่าก็ยัง พี่น้องก็ยังเต็มอยู่นะครับยังเต็มตลาดอยู่เนาะ สำหรับท่านไหนที่สนใจนะครับอยากเข้ามาซื้อมาหาเลือกหานะครับราคาควายช่วงนี้ก็ยังถูกอยู่นะครับเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวพาไปเบิ่งอยู่นะครับ อ่าสำหรับมื้อนี้นะครับนอกจากพาพี่น้องเบิ่งหลายตัวแล้วนะครับหลายตัวพอสมควรแล้วนะครับเนาะราคาควายก็ยังถูกอยู่นะครับ ขอบคุณนะครับสำหรับพี่น้องที่กดไลค์ขอบคุณสำหรับการกดติดตามนะครับขอบคุณสำหรับการคอมเมนต์นะครับผู้ค้าผู้ขายก็ขอให้ร่ำรวยนะครับผู้เดินทางก็ปลอดภัยทุกเส้นทางนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณและก็สวัสดีครับสวัสดีครับ